พยายามทำให้มันเดิมเพราะว่ามันจะมีแบ่งออกเป็นสองสายครับสายหนึ่งก็คือชอบชอบเดิมเลยชอบเดิมๆเลยทุกอย่างขอเดิมมือจับเดิมลูกบิดเดิมตัวล็อกเดิมอะไรพวกนี้ครับผมถอดอะผมเก็บไว้เพราะว่าเผื่อสายที่ว่าชอบของเดิมเลยส่วนอีกสายหนึ่งก็จะเป็นชอบสวยเนี้ยบทุกอย่างเปลี่ยนได้ให้ใช้งานได้ปกติคือทั้งสองอย่างนะครับใช้งานได้ปกติแน่นอนอาจจะมีแบบว่าเออบางคนชอบสนิมบางคนไม่ได้ชอบสนิมอะไรอย่างเงี้ยครับคนส่วนใหญ่แล้วจะชอบงานที่ออกมาสวยแล้วเนี้ยบเลยแต่ก็จะมีอีกประเภทหนึ่งก็คือชอบงานลึกงานลึกเนี่ยคือขอเป็นบานพับเดิมนะขอเป็นมือจับเดิมนะใบนี้อาจจะตอบสนองนี้คนที่ชอบงานเดิมให้เราติดตามชมกันเลยแล้วกันคือผมเห็นน่ะผมก็เลยต้องซื้อไว้แต่จะเสร็จเมื่อไหร่ผมบอกไม่ได้เพราะว่าคิวงานของมิตรรักมันเยอะซะเหลือเกินก็ต้องไล่ทำของมิตรรักให้จบก่อนใบนี้มันเป็นความชอบส่วนตัวก็เลยต้องรอกันไปก่อนของผมลองดูนะครับตู้พวกนี้รอกันคิวกันเต็มไปหมดเลยเนี่ยใบเมื่อกี้ที่ผมนำ